สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในช่องแป๋งเคลียร์บอลอีกครั้งหนึ่งเนาะก็เป็นช่วงเบรกทีมชาตินะครับไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาพูดกันดี ผมก็เลยเอาเรื่องประวัติศาสตร์ของสโมสรแต่ละสโมสรเนี่ยมาเล่าให้ฟังกัน แต่เดี๋ยวยังไงสุดสัปดาห์เนี่ยครับฟุตบอลลีกก็จะกลับมาแข่งกันหมดแล้ว ก็น่าจะมีเรื่องราวอะไรที่หลากหลายมากขึ้นนะครับและในคลิปนี้เนาะผมอยากจะขอพูดถึงเมืองเกลเซนเคียเชินกันสักหน่อยหนึ่งครับหลายคนอาจจะไม่ได้รู้จักเมืองนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่เมืองของการท่องเที่ยว ไม่ใช่เมืองหลวง และก็ไม่ใช่เมืองของพวกคนรวย แต่ว่ามันคือเมืองที่เต็มไปด้วยเหมือง เมืองของผู้คนชนชั้นแรงงาน และมันก็คือเมืองของทีมชาลเก้ 04 คือทีมชาลเก้ 04 เนี่ยครับ มันก็ เป็นทีมของเด็กวัยรุ่นในเหมืองถ่านหินนั่นแหละครับ ก่อนจะค่อยๆไต่เต้าไปสู่ทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศเยอรมันในช่วงก่อนสงครามโลก จนมันทำให้พวกเขาเนี่ยได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการโฆษณาชวนเชื่อของฮิตเลอร์ ก่อนที่จะได้เข้าสู่ช่วงเวลาของความตกต่ำที่มีทั้งการล้มบอล ล็อกผลการแข่งขัน ติดหนี้ ตกชั้น จนเกือบจะไม่มีชื่อของชาลเก้ 04 อยู่ในโลกของฟุตบอลอีกแล้ว แต่ว่าสุดท้ายครับสโมสรก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ เพราะว่าผู้คนในเมืองนั้นช่วยเหลือกัน ซึ่งถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆ ยังไงถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง และเราไปรับฟังกันได้เลยนะครับผม ที่แคว้นรูมันคือหัวใจของอุตสาหกรรมในประเทศเยอรมนี มันคือดินแดนที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อยู่ใกล้กับแม่น้ำไลน์เต็มไปด้วยเมืองใหญ่ๆที่ตั้งอยู่ติดๆกัน ไม่ว่าจะเป็นดอร์ทมุนด์ เอลเซน ดุยส์บวก หรือแม้แต่เกลเซนเคียเชนซึ่งที่เนี่ยแหละครับ มันก็คือบ้านของทีมชาลเก้ 04 ในยุคนั้นเนี่ยเกลเซนเคียเชนมันไม่ใช่เมืองที่สวยงามอะไรเลยนะครับ มันคือเมืองถ่านหินแท้ๆเลยครับ โดยที่ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแรงงานในเหมือง หรือแม้แต่ในโรงงานหลอมเหล็กนั่นแหละครับ และหลังจากทำงานเสร็จแล้ว พวกเขาก็จะออกไปกินเบียร์เย็นๆกันสักแก้วหนึ่ง จนฟุตบอลเนี่ยมันได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของผู้คนในแคว้นรู มันเลยทำให้กลายเป็นความสุขอย่างที่สองของพวกเขาไปเลยในช่วงนั้น และสำหรับฟุตบอลในแคว้นรูเนี่ยครับมันไม่ได้เหมือนกับที่อื่นในเยอรมนีเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เริ่มต้นจากพวกคนรวยหรือว่าขุนนางเหมือนกับที่เมืองมิวนิกหรือว่าเบอร์ลิน แต่มันได้เริ่มต้นจากพวกคนงานที่ใช้เวลาหลังเลิกงานมาเตะบอลกับเพื่อนๆ และชุมชนที่เกลเซนเคียเชนในตอนนั้นน่ะ มันก็มีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ ซึ่งก็คือทุกอย่างเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมด เหมือง โรงงาน โบสถ์ ฟุตบอล มันคือสี่เสาหลักของชีวิต และถ้าเราจะบอกว่าเหมืองกับโรงงานมันคือที่หาเงิน โบสถ์เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นที่พักใจ ส่วนฟุตบอล มันก็คงเป็นที่ปลดปล่อยความเครียด และก็เป็นที่เติมเต็มความฝัน กลุ่มเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกชายของคนทำงานในเหมือง ได้ออกมารวมตัวกันเตะบอล โดยคนหลักๆเนี่ยครับมันก็จะมีคนที่ชื่อว่าฮันส์แฮนเชนคุนส์มันและก็วิลลี่กิสที่เป็น2แนวหน้าในการตัดสินใจก่อตั้งทีมขึ้นมาในปี 1904 โดยที่ในตอนนั้นครับพวกเขาได้ตั้งชื่อทีมว่าเวสต์ฟาเลียชาลเก้ทีมฟุตบอลของพวกเขาในตอนแรกเนี่ยเป็นเพียงแค่กลุ่มเด็กวัยรุ่นจากชุมชนชาวเก้ที่อยากจะเล่นบอลในลานโล่งๆที่อยู่ข้างๆโรงงาน ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้มีเงินอะไรเยอะแยะมากมายหรอกครับ แต่ทุกคนที่มาเล่นบอลกันอ่ะก็ช่วยกันรวมเงินกันครับจนสามารถซื้อเสื้อทีมมาใส่ได้ ซึ่งมันก็เป็นแค่เสื้อสีฟ้าธรรมดาธรรมดาเลย อย่างไรก็ตาม การก่อตั้งทีมในตอนนั้นน่ะมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับ เพราะว่าประเทศเยอรมนีในตอนต้นศตวรรษที่ 20 ฟุตบอลมันยังถือว่าเป็นกีฬาของคนชนชั้นกลาง หรือว่าพวกข้าราชการอยู่ ส่วนคนที่ทำงานเหมืองอย่างชาลเก้ก็ถูกมองว่าพวกเขานั้นไม่มีความเหมาะสม เพราะว่าฐานะสังคมมันต่ำเกินไป ซึ่งมันก็จะแตกต่างกับผู้คนในอังกฤษนะครับที่ฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาของชนชั้นแรงงาน ซึ่งก็แปลกนะครับ เพราะว่าคนอังกฤษที่เอาฟุตบอลเข้ามาเผยแพร่ในประเทศเยอรมัน เขาเป็นนักเดินเรือชนชั้นแรงงาน แต่พอมาถึงที่เยอรมันแล้วอ่ะฟุตบอลมันกลับกลายเป็นกีฬาที่ถูกยกระดับชนชั้นขึ้น ซึ่งในตอนนั้นเวสต์ฟาเลียชาลเก้ก็ไม่สามารถลงแข่งได้ แต่ไม่ให้เล่นก็ไม่เป็นไรครับ พวกเขาแก้ปัญหาโดยการไปติดต่อกับชุมชนใกล้เคียง ให้มาแข่งกันเองแบบสนุกๆ ไม่ได้มีกรรมการ ไม่ได้มีเงินรางวัลให้ จนกระทั่งในปี 1912 ทีมก็เริ่มมีความจริงจังมากขึ้น ก่อนจะมีการเปลี่ยนชื่อทีมเป็น Schalke Turn- und Sportverein 1877 e.V. โดยที่ Schalke เนี่ยครับมันก็คือชาลเก้นั่นเอง Turn ก็แปลว่ายิมนาสติก und ก็แปลว่าและ Sport ตรงตัวกับภาษาอังกฤษเลยครับ ก็คือกีฬา Verein แปลว่าสมาคม ส่วนตัวเลข 1877 เนี่ยเดี๋ยวขอข้ามไปก่อน และมาที่ตัวสุดท้ายครับก็คือ e.V. มันคือตัวย่อของสมาคมที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และสำหรับตัวเลข 1877 เนี่ยครับ โอ้โห อ่านออกเสียงยากเหลือเกิน คือลองไปพิมพ์ใน Google Translate ดูนะครับ ไอ้เลข 1877 เนี่ย ลองให้มันอ่านออกเสียงเป็นภาษาเยอรมันดูครับ ถ้าไม่ได้เรียนภาษาเยอรมันมาเนี่ย แค่ฟังเนี่ยมันก็กลุ้มใจแล้วครับ แค่ตัวเลขทำไมต้องออกเสียงยากขนาดนี้ด้วย เอาเป็นว่าไอ้ตัวเลข 1877 เนี่ยครับ มันก็คือปีที่ก่อตั้งชมรมกีฬาเดิม และสำหรับชมรมกีฬาเดิม ผมต้องบอกว่าไอ้ตอนปี 1987 เนี่ยครับที่เมืองเกลเซนเคียเชิญน่ะ มันมีชมรมกีฬาหนึ่งที่ถูกเรียกว่า Schalker Turnverein 1877 และพอมารวมทีมกันแล้ว มันก็ได้เพิ่มคำว่าสปอร์ตเข้าไปครับ กลายเป็น Schalker Turn- und Sportverein 1877 e.V. เพียงแต่ว่าในตอนนั้นน่ะ พวกเขาเอาแต่สนใจกีฬายิมนาสติกสำหรับกีฬาฟุตบอลเนี่ยครับคือมันแย่มากเลยอะทางชมรมเขาไม่สนใจเลยครับ ไม่มีงบให้ไม่มีสนามซ้อมให้ พวกเขาก็รู้สึกว่าอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว อยู่แค่ไม่กี่เดือนครับ พวกเขาก็ได้ทำการแยกตัวออกมา และก็ได้ใช้ชื่อใหม่ว่าฟุตบอลคลับชาลเกอร์นอยเฟีย e.V. และในตอนปี 1925 พวกเขาได้กลับไปเข้ารวมกับชมรมท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้จะเป็นการเน้นฟุตบอลเป็นหลักแล้ว และพวกเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อทีมอีกครั้ง จนกลายมาเป็น FC Gelsenkirchen Schalke 04 e.V. และพวกเขาก็ได้ใช้ชื่อนี้มาจนถึงในทุกวันนี้ แต่ที่พวกเรายังเรียกกันว่าชาลเก้ 04 อยู่เนี่ยครับ เพราะว่ามันเป็นชื่อแบบไม่เป็นทางการ หรือเป็นชื่อที่ผู้คนเขาเรียกกันทั่วไปเท่านั้นครับ แต่ถ้าเป็นชื่อที่ต้องใช้กับทางเอกสาร หรือว่าในการจดทะเบียนสโมสร พวกเขาจะต้องใช้ชื่อเต็มเท่านั้น และสำหรับชาลเก้ 04 ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นทีมเล็กๆจากเมืองถ่านหิน แต่ชาลเก้กลับมีแฟนบอลที่หนาแน่นมากๆตั้งแต่ยุคแรกๆเลย เพราะคนงานในเมืองเนี่ยครับรู้สึกว่าเนี่ยมันคือทีมของทุกคนในเมือง ฟุตบอลของชาลเก้ในยุคนั้น มันจึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่กีฬา แต่มันคือตัวแทนของคนชนชั้นแรงงานต่างหาก ชาลเก้ 04 ที่ได้เข้าไปเล่นในลีกสมัครเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เขายังไม่มีสนามถาวรนะครับ และก็ยังไม่มีเสื้อแข่งด้วย นักเตะบางคนยังต้องยืมรองเท้ากันเล่นอยู่เลย และในตอนนั้นเยอรมันก็ยังไม่มีลีกฟุตบอลระดับประเทศ แต่ละเมืองก็จะมีลีกย่อยเป็นของตัวเองครับ อย่างในแคว้นเวสต์ฟาเลียก็จะมีเวสต์ฟาเลียนลีกที่รวบรวมทีมจากเมืองรอบๆ อย่างเช่นเมืองดอร์ทมุนด์และก็เมืองเกลเซนเคียเชินเนี่ยมาแข่งขันกัน และมันก็เลยทำให้ทีมชาลเก้เนี่ยเริ่มจะถูกพูดถึงเป็นครั้งแรกแล้ว ในปี 1912 ชาลเก้ได้เริ่มใช้ชุดแข่งสีน้ำเงินขาวเป็นครั้งแรก จนมันได้กลายมาเป็นเอกลักษณ์ของสโมสร โดยที่ที่มาของสีเนี่ยครับมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย เพราะว่ามันคือสีประจำเมืองของเกลเซนเคียเชินนั่นเอง ในเวลานั้นครับ ใครๆก็เริ่มจะเรียกชื่อพวกเขาในชื่อของ Die Knappen ที่แปลว่าคนงานเหมือง เวลาจะไปแข่งกับใคร และพอคู่แข่งเขานึกชื่อทีมไม่ออกเนี่ย ก็แค่บอกว่าแข่งกับไอทีมคนงานเหมือง ซึ่งก็เป็นฉายาที่ง่ายดีนะครับ และหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 1 ได้สิ้นสุดลง ประเทศเยอรมันได้เข้าสู่ยุคของการฟื้นฟู และในปี 1920 กว่าๆแต่ก่อนจะถึงปี 1930 นะครับ โดยที่ตัวเลขเนี่ย ตัวเลขคศเนี่ยครับ มันไม่ได้ถูกระบุออกมาเป็นตัวเลขที่แน่ชัด ทีมชาลเก้ก็เริ่มกลายเป็นทีมที่น่าจับตามองแล้วครับ ด้วยระบบการเล่นที่มันแปลกกว่าทีมอื่นๆในยุคนั้น พวกเขาไม่ได้ใช้การเตะบอลยาวเหมือนกับทีมส่วนมากในประเทศเยอรมนี แต่พวกเขาเล่นบอลสั้นครับ ส่งบอลแบบเท้าสู่เท้า คนที่มาดูเนี่ยก็ชอบ ก่อนที่พวกเขาจะได้ถูกเปลี่ยนฉายาจาก Die Knappen ให้กลายมาเป็นชาลเคอร์ไคเซลซึ่งแปลว่าวงเวียนชาลเก้และการเล่นแบบนี้ครับ มันเลยทำให้ปี 1933 จนถึงปี 1942 ชาลเก้สามารถคว้าแชมป์เยอรมันได้ถึง 6 สมัย รองแชมป์อีก 2 สมัย ซึ่งไอการคว้าแชมป์เยอรมันได้ในช่วงสมัยนั้นนะครับ ในช่วงสมัยที่ยังไม่มีบุนเดสลีกาเนี่ย มันก็จะเป็นการเอาแชมป์ของแต่ละภูมิภาคมาแข่งกันนะครับ ภายใต้ชื่อที่เรียกว่าเกาลีกา หรือว่าลีกภูมิภาคนั่นเอง ซึ่งชาลเก้ตั้งแต่ปี 1933 จนถึงปี 1942 นะครับ ก็ 10 ปีพอดี สามารถคว้าแชมป์ระดับภูมิภาคได้ไม่เยอะครับ แค่ 9 ครั้งเท่านั้นเอง แล้วก็ไปชิงแชมป์กับภูมิภาคอื่น เพื่อหาแชมป์ของประเทศอีกทีหนึ่ง และก็อย่างที่ได้บอกไปอะครับ ชาลเก้สามารถคว้าแชมป์ได้ถึง 6 ครั้ง รองแชมป์อีก 2 ครั้ง นั่นก็เท่ากับว่าจาก 9 ครั้งเนี่ย พวกเขาได้เข้าชิงถึง 8 ครั้ง สุดยอดมากๆนะครับ โดยที่แกนหลักของทีมในชุดนั้น ก็จะมีอย่างเอิร์นส์คูโรรา และก็ฟริสเชอร์พาน 2 ตำนานครับที่ได้เติบโตขึ้นมาจากย่านชาลเก้ทั้งคู่ และนอกจากจะเป็นเพื่อนร่วมทีมกันแล้วเนี่ย ทั้งสองคนก็ยังเป็นพี่เขยน้องเขยกันด้วยครับ ก็หากันง่ายๆแบบนั้นนั่นแหละครับ แต่พอฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ทุกคนอาจจะมีคำถามว่าสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันเกิดขึ้นในตอนปี 1939 จนถึงปี 1945 ดังนั้นในช่วงเวลาของสงครามโลกเนี่ยมันยังมีการแข่งขันฟุตบอลระดับภูมิภาคกันอยู่อีกหรอ ซึ่งผมต้องตอบว่ายังมีอยู่ครับ แต่ว่าจำนวนทีมที่ได้เข้าร่วมเนี่ยมันลดน้อยลง และก็สงครามโลกครั้งที่2นะครับในช่วง 2-3 ปีแรกของสงครามเนี่ยเยอรมนียังไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงเหมือนกับในประเทศอื่นนะครับ เพราะว่ากองทัพของเยอรมันในยุคนาซีเนี่ยกำลังลุกคืบยุโรปอยู่ และรัฐบาลฮิตเลอร์ก็ยังใช้ฟุตบอลเป็นเครื่องมือในการปลุกใจประชาชน เพื่อให้รู้สึกว่าประเทศยังมีความแข็งแกร่ง และประชาชนก็ยังมีความสุขกันอยู่นั่นเอง ในช่วงเวลาที่ชาลเก้กำลังรุ่งเรืองในเรื่องของการเมืองเนี่ยครับพรรคนาซีก็เติบโตขึ้นเช่นเดียวกัน และก็ยังมีการขยายอำนาจไปทั่วเยอรมนีเลยครับ โดยที่ทุกรัฐบาลเผด็จการของโลกในอดีตเนี่ยก็มักจะใช้วิธีนี้กันหมด ไม่ว่าจะเป็นเยอรมัน อิตาลี สเปน ทุกที่เลยครับ รัฐบาลเผด็จการก็จะใช้กีฬาเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่ภาพลักษณ์ทำให้ประเทศของตัวเองดูมีความแข็งแกร่งในสายตาชาวโลก ซึ่งพวกเขาไม่ได้ใช้แค่กีฬาฟุตบอลนะครับ แต่พอดีว่าช่องของผมเนี่ยครับทำแต่เรื่องของฟุตบอล ผมก็เลยจะยกตัวอย่างมาแค่กีฬาฟุตบอลเท่านั้นนะครับ และในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับ ชาลเก้มันก็คือทีมที่ตรงตามที่ทางรัฐบาลต้องการทุกอย่างเลย รัฐบาลนาซีจึงมักจะยกชาลเก้ 04 ให้กลายเป็นตัวอย่างของเยอรมันที่แท้จริง ว่าเนี่ยแหละมันคือความแข็งแกร่งของชาวเยอรมัน เขามักจะพูดถึงชื่อชาลเก้ในสื่ออยู่หลายครั้งครับ เพื่อสร้างภาพความภาคภูมิใจของชาติ แต่ผมไม่ได้หมายถึงว่าชาลเก้เป็นทีมของพรรคนาซี หรือมีคนจากพรรคนาซีเข้ามาบริหารนะครับ แต่ผมจะบอกว่าพวกเขาแค่ถูกหยิบไปใช้เป็นเครื่องมือในการโฆษณาชวนเชื่อเท่านั้นเอง จนมาถึงในปี 1942 มันเป็นช่วงเวลาที่ยุคทองของชาลเก้ได้จบลง เพราะว่าหลังจากนั้นนะครับฟุตบอลในประเทศก็ต้องหยุดลงทั้งหมด เพราะว่าประเทศเยอรมนีได้เข้าสู่สภาวะสงครามเต็มรูปแบบ ก่อนที่เยอรมนีจะพ่ายแพ้ในปี 1945 เมืองเกลเซนเคียเชินก็แทบจะเหลือแต่ซาก โรงงานและเหมืองถ่านหินหลายแห่งก็ถูกระเบิดลง สนามของชาลเก้กรึกเอาคัมบาน ก็แทบกลายเป็นกองเหล็กที่แทบจะไม่เหลืออะไรเลย และทันทีที่เสียงระเบิดมันได้เงียบลงนะครับ คนในเมืองเกลเซนเคียเชินก็เริ่มออกมาจากหลุมหลบภัย เขาได้ใช้เศษไม้จากบ้านที่ผุพัง ใช้เศษเหล็กจากโรงงานที่ถูกถล่ม เอาที่มันยังพอใช้งานได้อยู่เนี่ยครับ มาช่วยกันซ่อมแซมสนามด้วยมือของพวกเขาเอง และภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนหลังจากสงคราม สโมสรชาลเก้ 04 ก็สามารถกลับมาลงแข่งขันได้อีกครั้งหนึ่ง ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมเยอรมันทีมแรกๆเลยนะครับ ที่สามารถกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากสงครามสิ้นสุดลง นักเตะยุคทองอย่างเอิร์นส์คูโรราและก็ฟิสเชอร์พานที่เป็นฮีโร่ของสโมสรในช่วงยุคก่อนสงคราม ก็เริ่มจะมีอายุมากขึ้น ร่างกายก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังคงอยู่กับสโมสรในบทบาทใหม่ฮุชโรลาไปเป็นโค้ชส่วนเชอร์พานไปเป็นผู้อำนวยการของสโมสร แต่ยังไงก็ตาม พวกเขาก็ไม่สามารถพาทีมชาลเก้กลับมาคว้าแชมป์ได้เหมือนกับยุคที่พวกเขานั้นเป็นนักฟุตบอล หลังจากสงคราม เยอรมนีได้ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน นั่นก็คือเยอรมนีตะวันตก ภายใต้การดูแลของฝ่ายสัมพันธมิตร และเยอรมันตะวันออก ภายใต้การดูแลของโซเวียต ซึ่งทีมชาลเก้เนี่ยครับพวกเขาอยู่ฝั่งตะวันตก ซึ่งก็ถือว่าโชคดีนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจฝั่งเนี่ยจะมีการฟื้นตัวเร็วกว่า ฟุตบอลก็กลับมาเตะกันใหม่ได้เร็วกว่าด้วย ก่อนที่ในปี 1947 ลีกใหม่ระดับภูมิภาคก็ได้ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ได้เปลี่ยนจากเกาลีกามาเป็นโอเบอร์ลีกา โดยที่ชาลเก้อยู่ฝั่งตะวันตกครับ มันก็จะมีคู่แข่งอย่างทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โบคุม และก็ดุยเซดอฟอะไรประมาณนี้เนาะ จนถึงในปี 1958 ครับ ชาลเก้สามารถคว้าแชมป์เยอรมันตะวันตกได้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ต้องรอคอยมานานถึง 16 ปี โดยเป็นการเอาชนะฮัมบวร์กได้ในเกมนัดชิงชนะเลิศ 3-0 ในปี 1963 เยอรมนีตะวันตกได้มีการปฏิรูประบบฟุตบอลครั้งใหญ่ ซึ่งเป็นการรวมทุกลีกระดับภูมิภาคเข้ามาไว้ด้วยกัน และได้ก่อตั้งลีกระดับประเทศขึ้นมา ภายใต้ชื่อว่าบุนเดสลีกาโดยเป็นการคัดเลือกทีมชั้นนำเพียงแค่ 16 ทีมแรกให้เข้ามาเป็นผู้ร่วมก่อตั้งลีก และแน่นอนครับว่าชาลเก้ 04 ก็เป็นหนึ่งใน 16 ทีม แต่เส้นทางหลังจากเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะจากทีมที่เคยเป็นแชมป์ประเทศหลายสมัยในช่วงยุคก่อนสงคราม และพอเข้าสู่โลกใหม่ของฟุตบอลอาชีพเนี่ยครับชาลเก้กลับต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในสนามและก็นอกสนาม เพราะในช่วงเวลาที่ฟุตบอลเยอรมันกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นกับลีกใหม่อย่างบุนเดสลีกาในฤดูกาล 1970-71 มันได้มีเหตุการณ์ล้มบอลเกิดขึ้นครับ โดยที่จุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยครับผมอาจจะต้องบอกว่าในสมัยนั้นน่ะนักเตะแต่ละคนยังไม่ได้รับค่าจ้างที่สูงแบบในทุกวันนี้นะครับ นักเตะหลายคนมีรายได้ที่ไม่แน่นอน นักเตะบางคนจะได้รับเงินก็ต่อเมื่อพวกเขาได้ลงสนามเท่านั้น มันก็เลยทำให้นักเตะบางคนเนี่ยครับไม่มีรายได้ มันก็เลยทำให้การพนันเริ่มจะเข้ามามีอิทธิพลมากขึ้น ก่อนที่จะเกิดการซื้อผลการแข่งขันล่วงหน้า หรือว่าล็อกผลการแข่งขันจากกลุ่มนายทุนการพนัน เพื่อให้ตรงกับที่พวกเขาได้วางเดิมพันเอาไว้ อย่างเช่น ช่วยให้เสมอ หรือว่าช่วยให้แพ้ในเกมนั้นเกมนี้ เดือนมิถุนายนปี 1971 ศาลเยอรมันได้มีการรับรายงานว่ามันมีการโอนเงินมากกว่า 400,000 มาร์กจากกลุ่มนักการพนัน เพื่อซื้อนักเตะและกรรมการในบุนเดสลีการวมกว่า 60 คน และสโมสรที่ถูกพาดพิงมากที่สุดเนี่ยมันก็คือชาลเก้ 04 เพราะมันมีหลักฐานว่าผู้เล่นของพวกเขาอย่างน้อย 8 คนได้รับเงินจากการล้มบอลในเกมที่เจอกับอาร์มาเนียบิเลเฟลในวันที่ 17 พฤษภาคมปี 1971 และข่าวนี้ก็ทำให้ผู้คนทั้งประเทศรู้สึกตกใจมากๆเลยครับ เพราะว่าทีมชาลเก้เนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของชนชั้นแรงงานที่เป็นทีมที่แฟนบอลทั่วเยอรมันเนี่ยครับพวกเขาต่างเชื่อว่านี่คือทีมเก่าแก่ที่มีความซื่อสัตย์ขาวสะอาดและก็เล่นฟุตบอลด้วยหัวใจ แต่ว่าตอนนี้พวกเขากลับถูกกล่าวหาว่าเป็นทีมขายจิตวิญญาณให้กับโต๊ะพนันแทนและหลังจากการสอบสวนอยู่หลายเดือน สมาคมฟุตบอลเยอรมันหรือว่า DFB ได้มีการประกาศลงโทษนักเตะของชาลเก้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเช่นสแตนลิเบดาคาลส์ฟิชเชอร์ รอฟ ริสมัน ที่เป็นนักเตะตัวหลักและคนสำคัญของทีม ถูกสั่งแบนตลอดชีวิตในตอนแรก ก่อนที่จะถูกลดโทษเหลือเพียงแค่ไม่กี่ปี หลังจากที่พวกเขาได้ยื่นอุทธรณ์ไป และหลังจากนั้นครับทีมก็เข้าสู่ช่วงเวลาของความตกต่ำแฟนบอลก็ไม่อยากจะเข้ามาสนับสนุนทีม เพราะว่าสำหรับผู้คนในเมืองเกลเซนเคียเชิญแล้วอะครับมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่คดีขี้โกงหรือว่าคดีการพนันนะครับ แต่ว่ามันคือเป็นการทรยศต่อวัฒนธรรมของแคว้นรูที่มีความผูกพันกับความซื่อสัตย์และก็การทำงานหนัก และพอทีมที่เป็นเหมือนกับตัวแทนชีวิตของพวกเขาไปทำอะไรแบบเนี้ยความเชื่อมันก็เลยพังทลายลง เวลาได้ลงเล่นทั้งสนามเนี่ยครับเต็มไปด้วยเสียงโห่ทั้งจากแฟนบอลตัวเองแล้วก็แฟนบอลคู่แข่งแทบจะทุกนัด นักเตะบางคนถึงขั้นเลือกที่จะย้ายออกจากทีมไป เพราะว่าทนต่อแรงกดดันไม่ไหว และเนี่ยแหละครับ มันก็เป็นเหตุการณ์ที่แฟนบอลชาลเก้เขาได้เรียกกันว่า Schande von Gelsenkirchen ความอับอายแห่งเมืองเกลเซนเคียเชิญแต่ว่าผมจะขอย้อนกลับไปในช่วงคดีล้มบอลที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในปี 1971 กันสักนิดนึงนะครับ คือในตอนนั้นนะครับ ทีมชาลเก้เนี่ยพวกเขาก็ต้องการสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่แค่สโมสรนะครับแต่ว่าทั้งเมืองเลย ดังนั้นในปี 1973 เนี่ยเมืองเกลเซนเคียร์เชนและก็รัฐบาลท้องถิ่นของแคว้นนอร์ไรน์เวสต์ฟาเลนก็ได้ร่วมมือกับทางสโมสรชาลเก้ 04 เพื่อสร้างสนามขึ้นมาใหม่ในย่านแอร์เลอร์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากใจกลางเมือง และพวกเขาก็ได้ตั้งชื่อสนามนี้ว่าพาร์คสตาดิโอนสนามพาร์คสตาดิโอนได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปี 1973 สามารถจุคนได้มากกว่า 70,000 คน ได้กลายมาเป็นความหวังใหม่ของเมืองและก็สโมสร บวกกับนักเตะ key man คนสำคัญอย่างคลาวส์ฟิชเชอร์ก็ได้พ้นโทษแบนกลับมาแล้ว แถมยังมีนักเตะอย่างรูดี้เอชชาวเออร์อีกคนหนึ่งด้วย ที่มาช่วยพาทีมไล่ล่าความสำเร็จ และในปี 1977 ก็เกือบจะเป็นปีที่สมบูรณ์แบบแล้วครับ พวกเขาจบอันดับที่ 2 ในศึกบุนเดสลีกาเป็นรองเพียงแค่โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคที่ตอนนั้นก็อยู่ในยุคทองของพวกเขาพอดีไปเพียงแค่ทีมเดียว แต่ว่าชาลเก้ก็มีผลงานที่ไม่สม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นเพียงแค่ไม่กี่ปีเนี่ยฤดูกาล 1980 ถึง 1981 ครับ ชาลเก้ตกชั้นไปอยู่ในบุนเดสลีกา 2 แต่ว่าฤดูกาล 81-82 ชาลเก้ก็สามารถกลับขึ้นชั้นมาได้ทันทีนะครับ แต่ว่าก็ตกลงไปอีกทันทีเหมือนกันในฤดูกาล 82-83 ก่อนจะใช้เวลาอยู่ในบุนเดสลีกา 2 นานถึง 5 ปี กว่าจะสามารถเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งในฤดูกาล 87-88 และชาลเก้ภายใต้การคุมทีมของฮูเบส สตีเวนส์ในช่วงปี 1996 จนถึง 2002 ก็สามารถคว้าแชมป์ยุโรปสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรได้สำเร็จในปี 1997 ซึ่งก็คือยูฟ่าคัพครับหลังจากที่สามารถเอาชนะอินเตอร์มิลานได้ในช่วงของการดวลจุดโทษตัดสิน แถมในฤดูกาล 2000 ถึง 2001 มันคือปีที่ชาลเก้เข้าใกล้กับการเป็นแชมป์ลีกสูงสุดหรือว่าแชมป์บุนเดสลีกาได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแล้วล่ะครับ เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาต้องการต่อยอด หลังจากที่สามารถคว้าแชมป์ยุโรปได้ และในฤดูกาลนั้นครับ เกมมันก็ดำเนินจนมาถึงในนัดสุดท้ายของฤดูกาลชาลเก้มีคะแนนตามหลังบาเยิร์นมิวนิกอยู่ 3 คะแนน เงื่อนไขเดียวที่พวกเขาจะเป็นแชมป์ให้ได้ก็คือบาเยิร์นจะต้องแพ้ และชาลเก้จะต้องชนะให้ได้ สกอร์เท่าไหร่ก็ได้ครับ ถ้าเงื่อนไขมันตรงตามนี้ พวกเขาจะแซงบาเยิร์นไปคว้าแชมป์ทันที และในขณะที่ชาลเก้ทำงานของตัวเองได้อย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว หลังจากที่โดนอุนเตอร์ฮาซิงขึ้นนำไปก่อน 2-0 ชาลเก้ก็ไล่ตามตีเสมอได้เป็น 2-2 โดนขึ้นนำอีกครั้ง 3-2 ก่อนจะยิงแซงครับ สามารถเอาชนะไปได้5-3 แต่เกมของชาลเก้เนี่ยครับ มันก็จบก่อนคู่ระหว่างฮัมบวร์กกับบาเยิร์นมิวนิกโดยที่ในตอนนั้นคู่นี้กำลังเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับ แฟนบอลของชาลเก้ต่างหยิบวิทยุขึ้นมาเพื่อฟังผลการแข่งขัน ก่อนที่ในนาทีที่ 90 ฮัมบวร์กจะสามารถยิงประตูขึ้นนำได้ 1-0 แฟนบอลชาลเก้ส่งเสียงเฮกันลั่นสนาม ผู้คนในเมืองกอดกันกระโดดโลดเต้นกันใหญ่ เพราะนั่นมันหมายความว่าพวกเขาจะกลายเป็นแชมป์บุนเดสลีกาทันที แต่ในขณะที่ผู้คนทั้งเมืองเกลเซนเคียร์เชนกำลังฉลองกันที่ฮัมบวร์กครับ มันมีเหตุการณ์ที่ได้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ฟุตบอลไปตลอดกาลเพราะในวินาทีสุดท้ายของเกมบาเยิร์นมิวนิกได้ฟรีคิก 2 จังหวะในกรอบเขตโทษ ระยะประมาณ 12 หลา ถ้ายิงเข้าบาเยิร์นจะกลับมาเป็นแชมป์ทันที แต่ถ้ายิงไม่เข้าชาลเก้จะเป็นแชมป์ผู้คนก็คาดเดากันไปต่างๆนานาล่ะครับว่าใครเป็นคนยิงฟรีคิกลูกนี้ โดยที่ทีมบาเยิร์นตอนนั้นนะครับมีคนยิงฟรีคิกดีๆมากมายหลายต่อหลายคนเลย แต่สุดท้าย กลับเป็นคนที่ไม่มีใครคาดคิดอย่างแพทริกแอนเดอร์สันนักเตะกองหลังเซนเตอร์ฮาฟของทีมได้วิ่งเข้ามายิงฟรีคิก2จังหวะลอดขาผู้เล่นฮัมบวกเช็ดเสาเข้าเป็นประตูตีเสมอ 1-1 และก็ส่งให้บาเยิร์นสามารถคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้ในวินาทีสุดท้ายไปแบบโคตรจะดราม่าซึ่งแน่นอนครับว่าแฟนบอลชาลเก้เนี่ยเขาผิดหวังแน่ๆแต่ว่าอย่างน้อยแล้วนะครับฤดูกาลนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่ฤดูกาลที่แย่ไปซะทีเดียวเนาะเพราะว่าชาลเก้ในฤดูกาล 2000 ถึง 2001 เนี่ยครับก็ยังสามารถคว้าแชมป์ DFB โพคาลได้แต่เรื่องที่น่าจะพูดถึงอีกเรื่องนึงเนี่ยครับมันก็คือเรื่องของสนามใหม่อีกแล้ว เพราะว่าในช่วงปลายศตวรรษที่ 1990 เนี่ยครับเมืองเกลเซนเคียร์เชนก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพราะว่าเหมืองถ่านหินที่มันเคยเป็นหัวใจของเมืองเนี่ยครับมันก็ทยอยปิดตัวลงไปโรงงานเหล็กก็ได้ลดจำนวนลงคนรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมาครับก็เริ่มออกไปจากเมืองเพื่อหางานที่ดีกว่าทำก็ได้เดินทางไปอยู่ที่เมืองอย่างดุยเซดอฟหรือว่าดอร์ทมุนด์ครับก่อนที่ในช่วงปี 1998 สโมสรจะได้มีการเริ่มวางแผนครั้งใหญ่ด้วยการสร้างสนามแห่งใหม่ขึ้นมาซึ่งมันกำลังจะเป็นสนามที่ทันสมัยที่สุดในประเทศเยอรมันเลยครับถึงแม้ว่าสนามพาร์คสตาดิโอนจะเพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็ใช้งานมาได้เพียงแค่ 20 ปีก็ตาม โดยที่สนามใหม่เนี่ยครับได้เริ่มก่อสร้างในปี 1998 และก็เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในวันที่ 13 สิงหาคมปี 2001 โดยใช้ชื่อว่า Arena of Schalke ก่อนที่ในปี 2005 จะได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น Veltins Arena ซึ่งก็เป็นชื่อตามบริษัทเบียร์ครับที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของสโมสรนั่นเอง โดยที่สนามแห่งเนี่ยหลังคามันสามารถเลื่อนเปิดปิดได้มีระบบการเลื่อนพื้นสนามออกเพื่อให้สามารถจัดกิจกรรมอื่นได้ มีจอขนาดยักษ์แขวนอยู่กลางสนาม และก็มีบาร์เบียร์อยู่แทบจะทุกโซนของสนามเลย สนามแห่งนี้ครับได้ใช้เงินสร้างที่สูงถึง 191 ล้านยูโร ฤดูกาล 2004 ถึง 2005 ชาลเก้ภายใต้การคุมทีมของราฟ ลังนิกได้ไล่บี้บาเยิร์นมิวนิกมาจนถึงช่วงโค้งสุดท้าย แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็จบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 2 ก่อนที่ในปี 2010 ชาลเก้จะได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเลย ด้วยการคว้าตัวราอูกอนซาเลสเข้ามาร่วมทีม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ราอูกอนซาเลสโดนสโมสรที่เขารักที่สุดเขี่ยทิ้งอย่างเจ็บปวด และราอูในตอนนั้นก็มีอายุได้ 33 ปีแล้ว แต่เขาก็ยังเข้ามาเป็นหัวใจให้กับชาลเก้ได้นะครับ และถึงแม้ว่าผลงานของชาลเก้ในลีกในฤดูกาลนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ดี พวกเขาจบอันดับที่ 14 ครับ แต่ว่าผลงานในฟุตบอลถ้วยอย่าง DFB โพคาวที่ชาลเก้สามารถคว้าแชมป์ได้ และในฟุตบอลถ้วยยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็สามารถเอาชนะแชมป์เก่าอย่างอินเตอร์มิลานไปด้วยสกอร์รวม 7-3 ก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบรองชนะเลิศ และพอมันเป็นแบบนี้ครับ มันก็เกิดเป็นความทะเยอทะยานเกินตัว เราได้แชมป์บอลถ้วยแล้ว บอลยุโรปเนี่ยก็สามารถไปถึงรอบรองชนะเลิศได้ แต่ว่าฟุตบอลลีกมันคือปัญหา ดังนั้นครับ พวกเขาจึงได้ตัดสินใจเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม หลังจากที่ราอูกอนซาเลสได้อำลาทีมไปแล้ว นักเตะดาวรุ่งชื่อดังอย่างยูเลียนดัสเลอร์ แม็กซ์เมเยอร์ มานูเอล นอยเออร์ ฟิลิป ฮอฟมัน และอีกหลายต่อหลายคนเลยครับ อย่างเซอัตโคราซินักเนี่ยก็ใช่ พวกเขาทั้งหมดก็ได้เติบโตขึ้นมาจากทีมอะคาเดมี่ และหลังจากนั้นมันก็มีการใช้เงินเกินตัวครับอย่างที่ได้บอกไป เพราะว่าพวกเขานั้นคาดหวังว่าทีมจะสามารถไล่บี้บาเยิร์นมิวนิกกับดอร์ทมุนด์ได้ทัน ตั้งแต่ปี 2013 จนถึงปี 2018 สโมสรได้ลงทุนซื้อนักเตะเข้ามาหลายต่อหลายคน เช่นชิเนดูโอบาซี เควินปินส์บัวเต็ง เลออนโกเลสกา นาบิลเบนทาเลบ เยฟเฮนโคโนปริยันกา ลินเอมโบโล และก็ยังมีอีกเยอะครับ คือพวกเราคนไทยเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับฟุตบอลอังกฤษเนาะ ผมก็สามารถเปรียบเทียบได้ว่าชาลเก้กับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยก็เป็นทีมที่ใช้เงินซื้อซูเปอร์สตาร์เข้ามาครับผสมผสานกับเด็กดาวรุ่งที่ได้เติบโตขึ้นมาในทีม แต่ว่าพวกเขาไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ และก็รวมถึงการพลาดโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย สุดท้ายมันก็เลยกลายมาเป็นปัญหาครับ จากการรายงานของแดนสปีเกิลมันได้มีการเปิดเผยว่าในปี 2019 ชาลเก้มีหนี้สินรวมมากกว่า 200 ล้านยูโร ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในรอบ 50 ปีของสโมสร ก่อนที่ชาลเก้จะตกต่ำลงอย่างรวดเร็วในฤดูกาล 2019-2020 พวกเขาไม่ชนะใครเลย 16 นัดติดต่อกัน และฤดูกาลต่อมา 2020-2021 พวกเขาจบอันดับสุดท้ายของตารางบุนเดสลีกา มีเพียงแค่ 16 คะแนนจาก 34 นัด ยิงได้เพียงแค่ 25 ประตู เสียไปมากถึง 86 ประตู แถมยังมีการเปลี่ยนตัวเฮดโค้ชมากถึง 5 ครั้ง และนั่นมันก็คือฤดูกาลที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร และก็จบลงด้วยการตกชั้นเป็นครั้งแรกในรอบ 33 ปี หลังจากการตกชั้นไปครับ ชาลเก้ก็สามารถคว้าแชมป์และก็กลับขึ้นมาได้ในทันที ก่อนจะตกชั้นกลับลงไปทันทีอีกเหมือนเดิม เป็นเดจาวูครับ แต่ว่าอย่างน้อยแล้ว ชาลเก้ก็ได้เข้าสู่วงการของการฟื้นฟู พวกเขาได้มีการปลดหนี้บางส่วน มีการปรับโครงสร้างทีมเยาวชน เน้นใช้นักเตะจากระบบอะคาเดมี่แทนการซื้อแพงๆ ถึงแม้ว่า 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยครับ พวกเขาอาจจะยังดูห่างไกลจากการได้เลื่อนชั้นกลับมานะครับ เพราะว่าพวกเขาจบด้วยอันดับที่ 10 แล้วก็ 14 แต่ว่าฤดูกาลเนี่ยครับ 2025 ถึง 2026 มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยพวกเขาอยู่อันดับที่ 2 ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะครับ แต่ก็ต้องมาคอยดูกันล่ะครับ ว่าชาลเก้จะสามารถยืนระยะ และจะสามารถเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งไหม